ผัวบ่พอใจในตัวเมียที่เมียเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นว่าบ่อยากให้เมียเนี่ยซัปพอร์ตพ่อแม่ ส่งเสียเงินทองให้พ่อแม่หลาย เพิ่นว่าก็บ่แม่นว่าถึงว่าหลายดอก อย่างมากก็พอให้เพิ่นได้ใช้จ่ายในครอบครัวบ้าง อย่างแบบว่าฐานะแบบก็บ่ได้ดีมากมายดอก เอาจริงๆ ว่าฐานะเจ้าของ ครอบครัวเจ้าของ แต่ว่าเฮาผู้เป็นลูกเนาะ แบบว่าก็คิดเห็นบุญคุณของพ่อแม่ ก็เวลาเฮาหาได้ เฮามีแหน่ก็อยากสิหยิบยื่นให้เพิ่นแม่นบ่ล่ะ อยากจะส่งเสียให้เพิ่นได้ใช้จ่าย จั่งใดอะ แบบอยากจะดูแลเพิ่นบ้างเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ ผัวก็บอกว่า เออ ลูกเพิ่นก็หลายคน คนอื่นนั่นฐานะดี เงินทองบ่อึด คนอื่นส่งก็ได้ตั่ว ผัวว่าแบบนี้ อ้าว กะพ่อแม่เฮาแม่นบ่ คนอื่นหยิบยื่นให้ คนอื่นส่ง คนอื่นดูแล เขาก็เป็นของคนอื่น ของลูกอีกคน ซึ่งมันก็บ่ได้เกี่ยวกับเฮา แม่นบ่ แล้วทีนี้เฮาเนี่ยเป็นคนหยิบยื่น เฮาส่ง เฮาดูแลพ่อแม่ มันก็คือความดี คือบุญของเฮาแม่นบ่ คือบุญของเฮาที่เฮาได้สร้าง ที่เฮาได้ทำความดีกับพ่อแม่ ตอบแทนบุญคุณเพิ่น มันเป็นคนละอย่างเด้ <laughs> มันเป็นคนละอย่างเด้ แต่ว่าก็จักสิให้ว่าแนวใด ผัวคิดแบบนี้แล้วเนาะ ผัวก็เป็นลักษณะแบบบ่พอใจ บ่พอใจว่าเมียเนี่ยส่งเงินให้พ่อแม่ บางครั้งก็ซื้อของซื้อหยังเนี่ยไปให้ คือในความคิดที่ของผัวเนาะ ก็มีน้องน่ะดูแลพ่อแม่อยู่ ซึ่งก็เห็นว่า เออ น้องน่ะเขามีหน้าที่การงานดี เขาได้ดูแลพ่อแม่ เขาเบิ่งแยงพ่อแม่ มีคนดูแลอยู่แล้ว เป็นหยังคือจะต้องไปดูแล เป็นหยังคือจะต้องส่งเงินส่งหยังให้อีก นี่คือความคิดของเขา อันนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าบ่แม่นพ่อแม่เขาเนาะ มันเป็นพ่อแม่เฮาไง แต่ว่าในความที่เป็นลูก เฮาเป็นลูกแม่นบ่ เฮาก็อยากจะแบบเฮาได้ทำงาน เฮาได้มีครอบครัวแล้ว เฮาก็อยากจะดูแลเพิ่นบ้าง เล็กๆ น้อยๆ แม่นว่าโตเฮาบ่ได้อยู่นั่นนะ แต่ว่าเฮาก็ได้มีเงินมีหยัง เฮาก็ได้ส่งให้เพิ่นใช้บ้าง ได้เห็นว่า โอ้ นี่ของลูกคนนี้เนาะ เพิ่นส่งมาให้พ่อแม่ใช้ ถึงเพิ่นสิมีอยู่ ถึงสิมีคนดูแลอยู่ก็ตามจั่งซี้นะ ในความคิดของเฮาเนาะ นี่ในมุมมองของเมียว่าซั่นเถาะ แต่ว่าในมุมมองของผัวเพิ่นก็คิดไปอีกมุมมองหนึ่ง แล้วก็เกิดเป็นแบบมีปัญหาในครอบครัวแบบบ่ค่อยเข้าใจกัน บ่ค่อยเข้าใจกัน แล้วก็บ่ จั่งใดอะ บ่ค่อยเข้าใจกัน แล้วผัวก็เป็นลักษณะแบบรับบ่ได้ บ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้ นั่นล่ะ บ่อยากเฮ็ดแบบนี้ แล้วทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาแบบบ่เข้าใจกัน เกิดปัญหาแบบบ่เข้าใจ แล้วก็มันก็เคลียร์กันบ่ได้ เว้ากันบ่ได้จั่งซี้นะ คันเว้าไปก็มีปัญหาทะเลาะ มีปากเสียงกันจั่งซี้ ทางเมียเนี่ยก็บ่อยากเว้า ก็ได้ยินผัวน่ะเว้าในลักษณะนี้ เฮาก็รู้สึกแบบบ่สบายใจเนาะ สิเอาใจผัวดี เฮาก็อยากดูแลแม่บ้าง อยากดูแลแม่บ้างเล็กน้อย ให้พ่อแม่ครอบครัว พ่อแม่เฮาเนี่ย ได้คิดถึงว่า เออ เนี่ย ลูกคนเนี่ย กะมีส่วนได้ดูแล แบบให้เพิ่นได้ชื่นใจเนาะ เฮามีความรู้สึกเฮาว่า เออ ให้เพิ่นได้ชื่นใจ ได้คิดว่า เออ ลูกคนนี้เพิ่นกะได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ถึงโตเพิ่นสิบ่ได้อยู่ดูแลจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้อีกช่องทางหนึ่ง เฮ็ดให้แม่ชื่นใจเนาะ ประมาณนี้เนาะ เฮาก็แค่หวังแค่นี้เนาะ แต่ว่ามันบ่เข้าใจไง ปัญหาครอบครัวมันบ่เข้าใจกันไง ผัวเมีย ทีนี้ก็มีปัญหา ถ้าเกิดว่าลักษณะเมียซื้อของไปให้พ่อแม่ หรือว่าหยิบยื่นเงินทองให้ มันก็เริ่มมีปัญหาทะเลาะกัน มีปากเสียงกันจั่งซี้ มันก็จะมีปัญหากันอยู่แบบนี้ตลอดเลย จุดประสงค์ของเมียก็ต้องการให้ผัวนั่นเข้าใจแหน่ในเรื่องนี้ คือแบบพ่อแม่ไผก็ต้องฮักแม่นบ่ เฮาก็อยากแสดงความฮัก อยากดูแลเพิ่นบ้างในเวลาที่ว่าเฮาน่ะทำงานทำการได้มีอาชีพแบบว่าเลี้ยงตัวเองได้แล้วนั่นนะ แต่ว่าเรื่องนี้รุนแรงถึงขนาดแบบต้องเลิกกันเลยเด้ ถึงขนาดเกือบเลิกรากันเลยเด้ เพราะว่าผัวบ่เข้าใจเนาะ ผัวบ่เข้าใจ บัดนี้เพิ่นก็ เรื่องราวนี้ก็ถึงขนาดเกือบเลิกกันเลยเด้กับผัวนั่น เพราะว่าผัวบ่เข้าใจนั่นแหละ เมียก็พยายามอธิบาย พยายามบอก ถ้าถามว่าผัวนั่นส่งเงินไปหาครอบครัวเขาบ่ ผัวได้ส่งเงินไปให้ครอบครัวให้แม่เขาบ่ แต่ว่าทางผัวนี่สิบ่ส่งเงินกลับไปบ้านเด้ เมียพยายามบอกอยู่ว่า เออ สิส่งไปทางบ้านบ่ล่ะ ถ้าเกิดบ่พอใจว่าทางเมียนี่ส่งไปให้แม่เท่าใด ผัวก็ส่งไปให้แม่ทางนั้นเท่านั้นคือกันก็ได้ คือแบบว่าแบ่งให้เท่าๆ กัน แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ส่ง ทางบ้านเพิ่นก็มีคนดูแล บ่จำเป็น เพิ่นว่าจั่งซี้ เอ้า ก็สิเป็นเพราะเหตุนี้บ่ที่ว่าเพิ่นบ่ส่ง เพิ่นก็บ่อยากให้เมียส่งจั่งซี้แหม ก็ความรู้สึกคนเฮามันบ่เข้าใจกันเนาะ ก็เคยทะเลาะกันแบบรุนแรงครั้งหนึ่งเนาะ เรื่องเนี่ย นั่นแหละ แต่ว่าก็บ่ได้เลิกกันหรอก แต่ว่าก็รุนแรงกันจนแบบเกือบจะนั่นแหละ แต่ว่าก็บ่ได้เลิกกัน ก็อยู่นำกัน แต่มันก็แก้ปัญหานี้บ่ได้ ก็บ่รู้ว่าสิแก้จั่งใดนะ ปัญหานี้ บ่รู้ว่าสิแก้จั่งใดปัญหานี้ โอ้ เสียงรถก็ดัง มันแก้บ่ได้ เว้ากันบ่รู้เรื่อง คุยกันบ่ได้จั่งซี้ นั่นแหละ ซึ่งเมียก็ต้องยอมอะ ยอมเวลาส่งเงินไปให้แม่จั่งซี้ แต่ถ้าถามว่าเมีย แต่ว่าฝ่ายเมียเนี่ยสิเลิกบ่ เมียก็บอกว่าบ่เลิก ถ้าจะเกิดแยกทางกันเพราะเรื่องนี้ก็ยอมแยก ก็ยอมแยก ถ้าบ่เข้าใจกัน ถ้าบ่เข้าใจกันก็ต่างคนต่างไปเนี่ย ถ้ารับในเรื่องนี้บ่ได้ เพราะเมียก็บ่ทำตาม บ่ทำตามผัวว่า ห้ามส่ง ห้ามส่ง ห้ามซื้อของไปให้พ่อให้แม่ เพราะเขาเว้าคำใดเขาก็จะเห็นว่า พ่อแม่มีคนดูแลอยู่แล้ว ฐานะเขาก็ดีกว่าเฮาอีก คนดูแล งานเขาก็ดี เงินเขาก็มี นั่นนะ เหตุผลของผัวเนาะ ฝ่ายเมียก็บ่ทำตาม ถึงเวลาส่ง อยากส่ง ถ้ามีก็คือส่งให้พ่อแม่ใช้คือเก่า คือแบบอาจจะบ่มาก แต่ว่าคือแบบอยากจะ เขาเรียกอิหยังอะ อยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บ้าง แค่นั้นเอง แค่นั้นที่เมียต้องการ แต่ว่าผัวบ่เข้าใจ ถ้าถามว่ามีบ่คนแบบนี้ มีหลายเด้อ ถ้าถามว่ามีจริงบ่คนแบบนี้ มีหลาย สิถามว่ามี เห็นแก่โตบ่ หรือว่าย้านครอบครัวขาดเขิน ย้านแบบว่าครอบครัวบ่พอกินพอใช้บ่ เฮาเป็นคนหา เฮาเป็นคนทำงานเนี่ย เฮารู้แหละว่าครอบครัวเฮาจะไปรอดอยู่ส่ำนี้ได้จั่งใด ค่าใช้จ่ายมีหยังแหน่ที่จะต้องนั่นรับผิดชอบ เฮาก็ต้องรู้แม่นบ่ มันก็ต้องมีส่วนแบ่งส่วนหยังแม่นบ่ การใช้เงินในครอบครัวมันก็ต้อง เฮาต้องรู้แหละแม่นบ่ เป็นหยังเฮาถึงสิบ่รู้ แต่ว่ามันบ่เข้าใจกันไง คนในครอบครัว ถ้าถามว่ามีบ่แบบเนี้ย มีเยอะ และค่อนข้างที่จะเยอะด้วย มันก็อยู่ที่ว่าการบริหารจัดการในครอบครัวเฮาเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดทุกคน เรื่องราวนี้ก็มาเล่าให้พอคร่าวๆ แค่นี้ก็พอเนาะ ว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยเป็นลักษณะเนี่ย เป็นลักษณะเนี่ย ซึ่งหลายๆ ครอบครัวก็เป็น หลายๆ ครอบครัวก็เข้าใจกันเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ เจอกันคลิปหน้าว่าพูจะมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่ฟังอีกคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็ โอ้ยเนาะ บันทึกอย่างเดียวหน้าจอ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม